สวัสดีเพื่อนๆชาว Complete ที วี ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ออฟฟิศของ BitFenix นะที่ประเทศไต้หวันนะครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับเคส สาม รุ่นที่เรียกได้ว่าเขา อาจจะมีการนำเข้าประเทศไทยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่า สาม รุ่นนี้มีรุ่นไหนอะไรน่าสนใจยังไงบ้างครับ ก็สำหรับตัวแรกครับ เป็นชื่อรุ่นนะฮะ NOVA นะฮะสำหรับเคสตัวนี้ฮะเห็นเล็กๆแบบนี้รองรับ สูงสุดกับ Motherboard ATX นะฮะก็เรียกได้ว่ารองรับบอร์ดมาตรฐานเลยทีเดียว แต่ Micro ATX กับ Mini ATX ก็รับรองรับอยู่นะฮะ ส่วนรายละเอียดภายในฮะก็ต้องบอกว่าเคสรุ่นนี้เป็นเคสที่เหมาะกับผู้ใช้งานทั่วไปนะฮะจะมีจะสังเกตว่าพวก ช่องการติดตั้งฮาร์ดดิสก์ต่างๆ เขาจะล็อกมาเลยนะฮะเหมือนเคสรุ่นก่อนๆนะปกติถ้าเกิดเคสรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นใหญ่ๆหน่อยเขาจะสามารถถอดตัว สล็อต ของการติดตั้งฮาร์ดดิสก์ออกได้นะฮะแต่อันนี้เขาก็ ไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้ แต่ว่า สามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์ขนาด สามจุดห้า ตรงนี้ได้ สาม ตัวครับ แล้วก็เป็น เอส เอส ดี ภายใน นะฮะแล้วก็ติดด้านนอกก็ได้ นะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เคสหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์เขาก็ จะทำในรูปแบบนี้นะฮะ โอเคครับก็อันนี้เป็น รุ่นเล็กนะฮะสำหรับคนที่ มีงบไม่สูงมากหรือว่าอาจจะไม่ได้ เล่นคอมในระดับ High End มากนะฮะก็รู้สึกว่าราคาน่าจะประมาณ พันปลายๆถึง สองพัน น่าจะประมาณนี้นะฮะดูว่าถ้าเข้าไทยแล้วจะเท่าไหร่ก็ต้องติดตามกันอีกที ทีนี้ครับ อันนี้รุ่นใหญ่ เราต้องข้ามก่อนอันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดสุดท้ายนะฮะแต่อันนี้ ไม่ใช่พ็อปเอามาตั้งแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคุยอีกทีนึง ครับก็มาถึงอีกรุ่นนะฮะสีแดงตัวนี้กับรุ่น AEGIS นะฮะต้องบอกว่าสำหรับ รุ่นนี้ฮะสีทั้งหมดจะมี ห้า สีด้วยกันนะก็คือจะเป็นสีหลักๆแหละสีแดงน้ำเงินดำ เหลืองขาวนะฮะอันนี้เขาเอามาโชว์เป็นสีแดง จริงๆไฮไลท์เด็ด เอาแบบที่สะดุดตาก่อนเลยนะมันอยู่ด้านหน้าไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดหันไปกล้องจะเห็นหรือเปล่า มันจะเป็นโลโก้นะฮะ BitFenix ตรงนี้จะเป็นไฟซึ่งเขาจะเชื่อมต่อผ่านซอฟต์แวร์นะเขาจะมี driver ควบคู่ไปด้วยเวลาเราเข้าใช้งานนะฮะซึ่ง ไม่ใช่เฉพาะเป็นโลโก้ BitFenix เท่านั้นสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะฮะด้วยไฟล์นามสกุล JPEG นี่แหละสามารถเปลี่ยนเป็น โลโก้เป็นไอคอนของตัวเองหรือแม้แต่เปลี่ยนเป็น รูปนะฮะรูปภาพทั่วไปก็ได้เหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าตัวนี้สำหรับเหมือนแบบอารมณ์เวลาเกมเมอร์ไปแข่งนะฮะก็สามารถเปลี่ยนเป็นไอคอนเป็นโลโก้ของตัวเองได้นะฮะส่วนภายในนะครับตัวนี้ก็ รองรับบอร์ดค่อนข้างจำกัดนิดนึงฮะรองรับสูงสุดที่ Micro ATX นะฮะ Mini ATX ก็รองรับได้นะฮะ ผมเปิดดูด้านใน นี่ นี่ฮะก็ในส่วนของภายในก็เรียกว่ามีพื้นที่พอสมควรเหมือนกันนะฮะรองรับบอร์ด สูงสุดแค่ Micro ATX นะฮะ แล้วก็ส่วนของ ฮาร์ดดิสก์ก็เชื่อมต่อในรูปแบบ เป็น rack แบบนี้สามารถถอดได้ครับ ติดตั้งหม้อน้ำได้ด้วยอันนี้เขาติดมาสามตอนนะฮะ ครับก็มาถึงด้านบนฮะเขาอันนี้เขาไม่ได้ติดหม้อน้ำโชว์ไว้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคือจริงๆตรงนี้เขาติดเป็นพัดลมสิบสี่เซนสองตัวหมายความว่ารองรับหม้อน้ำสูงสุดคือ สองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะฮะก็คือสิบสี่เซนสองตัวนั่นเองสิบสองเซนก็รองรับได้นะครับเป็นสิบสองเซนสองตัวนะครับสำหรับหม้อน้ำ ก็คือเดี๋ยวนี้เคสทำมาก็ต้องรองรับการติดตั้งชุดน้ำนะฮะ ปิดก่อน ย้อนกลับมาในส่วนของภายในฮะเรียกว่าตัวนี้ติดการ์ดจอโหดมาก เราไปดูด้านหลังนะฮะ จะเป็น เอส เอส ดี ครับ ก็เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกครับเคสเขาก็จะพยายาม ทำให้สามารถติด เอส เอส ดี หรือว่าฮาร์ดดิสก์ได้กับตัว โครงของบอร์ดอ่าโครงของเคสอ่า นิดนึงครับเราให้ดูก่อนเลย แอล อี ดี ครับอันนี้คือเขาก็ภูมิใจนำเสนอเหมือนกัน นี่เป็นแม่เหล็กครับ ดึงได้เลยนะ ไม่ต้องติดกาวสองหน้าไม่ต้องติด สาม เอ็ม นี่ก็ถือว่าแน่นทีเดียวครับ นะก็เอามาปุ๊บวางวางวางใช้ได้เลยเคสที่เห็นทั้งหมดที่เขามาโชว์ที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับเป็นแม่เหล็กหมดเลยก็ถือว่าใช้งานสะดวกสบายครับ ครับ ก็เรามาถึงในส่วนของรุ่นที่เป็นไฮไลท์ที่เรามานำเสนอในวันนี้ครับ กับ Pandora ATX ทำไมต้องมี ATX ต่อท้ายนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับส่วนของรุ่น Pandora จาก BitFenix นะครับ เขาจะมีรุ่นที่เป็นชื่อเดียวกันเลย ชื่อ Pandora เฉยๆ แต่จะเล็กกว่านี้ เรามีตัวอย่าง ให้ดู นี่ เป็นไง <laughs> เหมือนกันครับ ดีไซน์ นะฮะ อันนี้เป็น Pandora ธรรมดา แตกต่างกันยังไงครับ อันนี้เป็นรุ่น ATX ต่อท้ายแน่นอนครับ หมายความว่าเขารองรับสูงสุดคือ ATX แต่ตัวนี้รองรับสูงสุดที่ Micro ATX เท่านั้น เพราะฉะนั้น เราขอหมุนด้านหน้าให้ดูนะ <laughs> อันนี้หมุนง่ายหน่อย นี่ คือด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ ก็จะแบบมีดูมีมิตินิดนึง มันไม่ได้เกิดจากฝาหน้าเคสนะ มันเกิดจากฝาข้าง ผมขออนุญาตเปิดตัว demo จากตัวนี้นะ ฝาข้าง นี่ จะสังเกตครับ มันจะโค้ง คือไอ้ที่โค้งที่เราเห็นนะ มันมาจากฝาข้างเคสนะ อืม โอเค ส่วนแน่นอนครับ ภายในแตกต่างกัน ซึ่งเดี๋ยวเราต้องให้ดูเครื่องหลักเลยที่เราจะมานำเสนอ ก็อย่างที่บอกครับว่าเคส Pandora ATX รองรับบอร์ดสูงสุดคือ ATX แต่ Mini ITX หรือว่า Micro ATX ก็รองรับได้นะ นะฮะ โอเค เรามาเปิดฝาดู ก็ในส่วนของฝานะ ก็เหมือนกับเมื่อสักครู่ วัสดุเขาครับ คือเหล็กนะฮะ เป็นเหล็กนะครับ องค์ประกอบหลักๆ วัสดุที่ใช้เขาจะเป็นเหล็กกับพลาสติก ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าตรงไหนเป็นส่วนของเหล็กหรือว่าพลาสติกบ้างนะฮะ ก็เป็นฝาใส โอเค เดี๋ยวผมเอาอีกอันนึงให้ดู ก็นี่ฝาด้านหลังก็เป็นฝาทึบปกตินะครับ แบบทั่วไปก็เป็นเหล็กหนักครับ โอเค ทีนี้เรามาดูภายในกันครับ ในส่วนของภายในครับ ก็เรียกว่าเป็นไซส์ขนาด Mid Tower ทั่วไปแหละนะ รองรับการใช้งานได้หลากหลายนะ ตอนนี้เขาก็ติดตั้งการ์ดจอให้ดู สอง ตัว พร้อมกับที่แตกต่างไปเลยคือเรื่องของการติดตั้งพวก Hard Disk เอส เอส ดี นะฮะ เพราะว่าที่เราเห็นตรงนี้ปกติจะเป็น rack สามารถถอดออกได้ เขาบอกว่ารุ่นที่จำหน่ายที่จำหน่ายเลยเนี่ย ตรงนี้จะโล่งเลย ไม่ได้ทำเพื่อติดตั้งฮาร์ดดิสก์แต่อย่างใด เพราะว่าการติดตั้งฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี ต่างๆ เขาจะขยับมาอย่างนี้ เนี่ยฮะ ติดตรงนี้ ติดตรงนี้ นะฮะ หรือว่าด้านหลัง ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยหมุนให้ดูอีกทีหนึ่ง นะฮะ จะสังเกตว่าเขา จะขยับการติดตั้งฮาร์ดดิสก์ออกไปนะฮะ ไม่ให้เป็นแบบรูปแบบเดิมๆ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ใช้พื้นที่ได้มากขึ้น เพื่ออะไรครับ เพราะว่าเขาต้องการให้คนสามารถติดตั้งชุดน้ำได้ ซึ่งตรงนี้เขาติดไว้ สาม ตอน ด้านบนครับ เหมือนกัน กดแล้วเปิดได้เลย เหมือนรุ่น AEGIS นี้รองรับกี่ตอน ขอดูหน่อย อ๋อ เขามีสลักอยู่ นี่ นี่ครับ ก็เป็นหม้อน้ำสามตอน น่าจะเป็น สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะฮะ ก็อันนี้เขาติดตั้งพัดลม ยังไม่ได้ติดตั้งหม้อน้ำ แต่ เรามีหม้อน้ำตัวอย่าง นี่ฮะ ก็ นี้วางหม้อน้ำได้เลย นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ ครับ โอเค อีกส่วนหนึ่งที่เราข้ามไปเมื่อสักครู่เรื่องของการติดตั้งฮาร์ดดิสก์ ในแพ็กเกจเขาจะมี plate นี่ครับ เรียกว่า plate around the world คือติดตั้ง ฮาร์ดดิสก์ได้หลายไซส์ storage ได้หลายไซส์นะฮะ แล้วแต่ต้องการเลย คือเหมือนก็คงเอาไว้แบบเลื่อนปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ตามใจชอบนะฮะ สำหรับคนที่ชอบแต่งคอม โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นยังไง ครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยฮะ เขาจะโชว์ในเรื่องของการติดตั้ง เอส เอส ดี ครับ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ฝั่งนู้นก็ติดได้นะ ฝั่งนี้ก็ติดได้ เขาติดโชว์ไว้สองตัว และการติดตั้งฮาร์ดดิสก์ของเขาครับ เมื่อสักครู่เราจะเห็นแค่ใต้การ์ดจออะไรแถวนั้น ด้านล่างนี้เขาก็ติดได้ คือถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้หม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่เขาติดหม้อน้ำอยู่ สามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์ได้สามตัว นะครับ ที่สำคัญครับ ด้านใต้นี้ นะฮะ จะมีฮาร์ดดิสก์อยู่อีกตัวหนึ่งด้วย คือเหมือนติดไว้บนเพดานของ ตัวฐานนะฮะ ซึ่งเคสนี้เขาก็จะแบ่งเป็นสองส่วน เดี๋ยวเรากลับมาดูด้านหน้านิดนึง ก็สองส่วนที่เราบอกครับ ก็เขาจะแบ่งนี้ จริงๆมันก็ไม่ถึงกับเป็นสองส่วนเลยแบบเขาเหมือนทำเป็น ตัวครอบ power supply ไว้ นะครับ พร้อมกับเป็นกล่องปิดมาถึงนี่เลย เพื่อจะปิดในส่วนของฮาร์ดดิสก์ที่จะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะ จะเป็น เอส เอส ดี ก็แล้วแต่ นะ เพื่อดูให้มันดูแบบเรียบร้อย หรือว่าจะเป็นช่องเก็บสายด้วย นะครับ ครับ ก็ส่วนที่เป็นพลาสติกนะฮะ ก็จะมีนี่ฮะฝาด้านในตรงนี้ นะฮะ คือที่เราเห็นฝาข้างด้านด้านนอกจะเป็นเหล็กสองข้างเลย แล้วก็พอเป็นโครงด้านในตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะฮะ เป็นกรอบ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ โครงเคสด้านในก็ถือว่าวัสดุดีทีเดียวครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของสเปคและรายละเอียดการใช้งานของตัว Pandora ATX นะฮะ นี่ แอล อี ดี ก็อย่างที่บอกเป็นแม่เหล็ก ไม่ได้มาแถมมากับเครื่องนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น เรียกว่าจำหน่ายแยก เออ ไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นในตัว AEGIS แล้ว แต่ตัวนี้เขาไม่ได้ติดตั้งไว้นะฮะ เราก็เลยไม่เห็น ตรงนี้จริงๆจะมีไฟโลโก้เหมือนกัน เหมือนกับตัว AEGIS เดี๋ยวเราเอาตัว demo ที่เราให้ดูสักครู่ นี่ฮะ เมื่อสักครู่ที่เราให้เห็น คือลักษณะอยู่ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้น่าจะเป็นของตัว AEGIS ที่เขาถอดออกมานะฮะ ให้เราลองเชื่อมต่อดูนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้อย่างที่บอกว่าสามารถเปลี่ยนเป็นโลโก้ เป็นรูปอะไรก็ได้นะฮะ ที่เราอยากให้มันเป็นเมื่อเราเปิดเครื่องสามารถเปลี่ยนได้ครับ นี่คือไฮไลท์ที่เขานำเสนอนะครับ แล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย มันมี Pandora Core ด้วย แตกต่างยังไงกับตัวนี้ แน่นอนครับ แตกต่างกันที่อันนี้แหละ ฟีเจอร์ แล้วก็ช่องเกี่ยวกับการติดตั้งฮาร์ดดิสก์บางส่วนเล็กน้อยนะครับ ก็สำหรับราคาในส่วนของตัว Pandora ATX ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ สี่พัน กว่าๆ ห้าพัน นะฮะ ก็ต้องลองดูว่าถ้าเกิดผู้นำเข้าไปจำหน่ายนะฮะ จะตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่ก็ต้องรอติดตามอีกทีนึงฮะ และใครจะเป็นผู้นำเข้าก็ต้องติดตามอีกเช่นเคยครับ ซึ่งแน่นอนครับ เดี๋ยวทาง Complete ที วี ก็จะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่สนใจในส่วนของบทความรีวิว หรือว่าข่าว ไอ ที อื่นๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม ครับ และ Facebook Fanpage ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพลีทโปรดักชั่น ครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Complete ที วี ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่กับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ